มนัสวิน หรือควิกคิวเฮาส์ ต้องบอกอย่างนี้นะครับ ระหว่างควิกคิวเฮาส์พบกับมาร์คอัลเลนนะครับ โอ้โห เป็นเกมที่น่าเสียดายมากอีกหนึ่งเกมของควิกคิวเฮาส์เลยนะครับ ครั้งก่อนก็เจอกับสตีเฟนแม็กควายครับ โดนอารมณ์หัวร้อนใส่ครับ ควิกก็หลุดฟอร์มไปเลยจากที่นำอยู่ แล้วก็กลับมาแพ้ครับ ในแมตช์นี้ครับ เจอกับมาร์คอัลเลน ควิกก็ทำได้ดีอีกแล้วนะครับ ขึ้นแท่นไปก่อนนะครับ 4-3 เฟรม แล้วก็ทำไม่ได้ปิดเกมไม่ได้สุดท้ายนะครับ กลับมาแพ้ครับ เจ็บใจ ต้องบอกว่าเก็บไว้เป็นประสบการณ์นะ ควิกคิวเฮาส์ เอาไว้ลุยกันต่อในรายการหน้าครับ สวัสดีครับ ชาวเซียนสนุกเกอร์ สรุปผลแข่งสนุกเกอร์รายการเยอรมันมาสเตอร์ ปี 2024 นะครับ รอบคัดเลือกแข่งขันระบบ 5 ใน 9 เฟรมนะครับ จะทำการแข่งขันตั้งแต่วันที่ 29 มกราคมถึง 4 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ แข่งขันกันที่เทมโปโดม เมืองเบอร์ลิน ประเทศเยอรมนีนะครับ เป็นรายการเก็บคะแนนสะสม ชิงเงินรางวัลรวม 427,000 ปอนด์นะครับ แชมป์รับเงินรางวัล 80,000 ปอนด์นะครับ รองแชมป์รับเงินรางวัล 35,000 ปอนด์ ผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ รับเงินรางวัล 5,000 ปอนด์นะครับ แชมป์เก่ารายการนี้นะครับ เป็นกัปตันอารีคาร์เตอร์นะครับ ที่เอาชนะทอมฟอร์ด 10-3 เฟรมนะครับ ส่วนผู้ทำเบรกสูงสุดนะครับ เป็นโรเบิร์ตมิลกินนะครับทำ maximum break 147 แต้มนะครับ ผลแข่งประจำวันที่ 29 มกราคม 2567 มีดังนี้นะครับ รอบ 128 คนนะครับ มาร์โกฟูพบกับฉลามหินมาร์คเซลบี้ ผลแข่งเป็นมาร์โกฟูนะครับที่เอาชนะไปนะครับ 5-1 เฟรม มาร์โกฟูผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับอัลฟี่เดวี่ จูเลียนเลเคลิร์กพบกับแบร์รี่พินเชล ผลแข่งเป็นจูเลียนเลเคลิร์กเอาชนะไป 5-2 เฟรม จูเลียนเลเคลิร์กผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับเคนโดเฮอร์ตี้ ฉีซือพบกับนักมายากลชอนเมอร์ฟี่ ผลแข่งเป็นฉีซือนะครับที่เอาชนะไป 5-3 เฟรม ฉีซือผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับแอนดรูว์ฮิกกิมสัน อาลีคาร์เตอร์เอาชนะไมเคิลไวท์ 5-4 เฟรม อาลีคาร์เตอร์ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับเผิงยี่สง จัดทรัมป์เอาชนะลูคัสเคลเกอร์ 5-0 เฟรม จัดทรัมป์ผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับแมทธิวสตีเวน สิงห์ชาดาเอาชนะ แชมป์โลกลูก้าเบรเซล 5-2 เฟรม สิงห์ชาดาผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับหลิวฮงยู นีลโรเบอร์สันเอาชนะเซนเดอร์สันแลม 5-1 เฟรม นีลโรเบอร์สันผ่านเข้ารอบ 64 คนไปพบกับจิมมี่โรเบอร์สัน มาร์คอัลเลนพลิกเอาชนะควิก มนัสวิน หรือควิกคิวเฮาส์ 5-4 เฟรม มาร์คอัลเลนผ่านเข้ารอบ 64 คน ไปพบกับหลุยส์ฮีโคต ผลแข่งรอบ 64 คนประจำวันที่ 29 มกราคม 2567 นะครับ มาเริ่มกันที่แซมเครกี้เอาชนะเลียมพูเลน 5-2 เฟรม แมทธิวเซลเอาชนะมาร์ตินโอโดเนล 5-0 เฟรม แกรนดอสเอาชนะแอชลีย์คาร์ตี้ 5-2 เฟรม โจโอคอนเนอร์เอาชนะสตีเฟนแม็กไกวร์ 5-3 เฟรม จิมมี่คลาร์กเอาชนะสกอตต์โดนัลสัน 5-2 เฟรม ตารางแข่งเยอรมันมาสเตอร์รอบ 64 คนประจำวันที่ 30 มกราคม 2567 มีดังนี้ครับ จะเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่เวลา 16:00 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ คู่ที่ 1 นีลโรเบอร์สันพบกับจิมมี่โรเบอร์สัน อาลีคาร์เตอร์พบกับเผิงยี่สง F1 เทพชยาอุนหนูพบกับจางอันตา ผังจุนซูพบกับเฮอร์ดอนพินฮี โจอยู่ล่งพบกับเทียนเผยเฟย แอรอนฮิวพบกับหยวนซื่อจุน มาร์คจอยพบกับซูจิฮุย แมทธิวสตีเวนพบกับจัดทรัมป์ เหอกัวเซียงพบกับมาร์คเจวิลเลียม แซกซัวตี้พบกับอเล็กซานเดอร์เออร์เซนบาเคอร์ แอนดรูว์ฮิกกิมสันพบกับฉีซือ โรเบิร์ตมิลกิน พบกับล็อบบี้วิลเลียม ไรอันเดย์พบกับโอลิเวอร์บราวน์ แอนดรูว์พาเจตพบกับคริสเวกลิน มาร์คอัลเลนพบกับหลุยส์ฮีโคต จูเลียนเลเคลิร์กพบกับเคนโดเฮอร์ตี้ เดวิดกิลเบิร์ตพบกับจอร์แดนบราวน์ อัลฟี่เดวี่พบกับมาร์โกฟู โจเพอร์รี่พบกับชิงชื่อหาว